เบิ่งหัวจั่งซี้
เป็นท่อต้องท่อต้องสังเกตจาก ใบเก่ามันแม่มันบ่จานนี่เด้
ใบเก่ามันเห็นดิ
เนาะ
อืมเห็นดิ
นี่นี่นี่ เขาต้องเบิ่งจากเขาถ้ามันมีใบเก่ามันก็จะมี
เห็นดิ นี่เห็นดิเดี๋ยวเอา
มีดอกเอาเอาว่าตัวนี้แก้ไป
เอาโลดเอาโลดท่านเกลือดอก
ได้เห็นบ่
มันห่อนซื่อ
นี่เป็นเทคนิคนะคะการดู ดูจากใบเก่า
มีดอกกระเจียวเห็นบ่
เขาเคยเกิดดอกกระเจียวก็ดูจากใบเก่าเขาก็จะมาเกิดตรงที่เก่าของเขา
เห็นดิ เตี้ยงนี่ดิ
ใบเก่าที่แก่แล้วอ๋อนี่กำลังเกิด
ดอกกระเจียว
เป็นนอหน่อยๆอ๋อเป็นนอเล็กๆอืมถ้าเบิ่งว่าใบเก่าเขาอยู่ไสเขาก็สิเกิดขึ้นมานำหม่องเก่าของเขานั่นบัดนี้
อืมไม่น่าเลย อืม อืมอืม
อืม
มันก็ดอกกระเจียว
ฉันเป็นยางกายไปเลย
ว่านี่อูบมันจะอยู่แถวนี้แล้วก็หาสายจำป้อมหาสายพึ่ง
อืม พ่อพี่สาวฉันนางจะรู้นะ นางเป็นคนสังเกต
ว่าขันง่ายหรอกมัน ว่าง่ายง่ายเอาคืออย่าง
มันจะบ่ค่อยเจริญงอกงามมันบ่เต็ง
อันนี้เป็นหม่องเก่าหม่องเดิมไม่เรียนเที่ยง
อืม
ที่อยู่หินมาไปไหน
ของเก่ามันจะดีกว่าขนาดนั้นยังเกิดเนาะ อืม
หม่องเก่ามัน
อืมค่ะ อ่า ไม่รู้พอหรือยัง
ที่ไหนโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่เลย เอาไปเที่ยวนี่ที่ดิ
อืม
อย่างนี้ไปที่ที่ อืม
ตอนนั้นฉันไปคนนั้นเขามี อีลอก ดอกกระเจียวเขาก็เพาะไว้
ดอก ดอกนะ
เขาเพาะเมล็ดเด้จาน
ผู้คนนี้
ค่ะได้แล้ว